สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่การรับชมการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันค่ะ วันนี้พบกับดิฉันชลดาอนุยหงษ์และทีมข่าวสกายนิว มาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก แห่เข้าร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระเทพวิสุทธาจารย์หรือกงโคสโก เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารค่ะสำหรับพิธีพระราชทานรดน้ำหลวงอาบศพ พระเทพวิสุทธาจารย์ หรือกงโคสโก เริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกา หลังจากที่เจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง เดินทางนำน้ำหลวงอาบศพมาถึง นายสมบัติตรีวสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้เป็นผู้นำในการรดน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน สำหรับประวัติพระเทพวิสุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เกิดที่บ้านโคก ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ออกบวชบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. 2478 อุปสมบทปี 2488 หลังจากนั้นได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ และเมื่อปีพ.ศ. 2549 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพวิสุทธาจารย์ ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2551 ได้รับปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระเทพวิสุทธาจารย์ถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ให้ความเคารพศรัทธากันเป็นจำนวนมาก กว่า 74 ปีที่พระเทพวิสุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุม บวชเป็นบรรพชิต ท่านได้ทำคุณประโยชน์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นที่ประจักษ์หลายด้าน การสูญเสียในครั้งนี้ได้สร้างความเศร้าโศกแก่ศิษยานุศิษย์และญาติโยมทั้งหลายที่เคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก